ก็กราบสวัสดีคณะอาจารย์นะครับผมนาย THANACHOT ใจดีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ กุ้งก้ามกรามหรือว่า Giant Freshwater Prawn นะครับ ที่อยู่ในไฟลัมของ Arthropoda นะครับ และอยู่ในคลาสของ Malacostraca นะครับ
ครับผมจากนั้นเราก็จะมาทำการศึกษานะครับ กุ้งก้ามกรามนะครับ โดยลักษณะภายนอกหรือว่ากายวิภาคของกุ้งเนี่ยนะครับผมดูจากลักษณะภายนอกนะครับ ส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยจะติดกันนะครับผม ซึ่งส่วนตรงหัวนะครับจะมีลักษณะนี้ครับเป็นแผ่นนะครับ เรียกว่า carapace นะครับ แล้วในส่วนที่ผมกำลังชี้นะครับ จะเป็นลักษณะแหลมๆขึ้นมานะครับ เรียกว่า rostrum นะครับผม แล้วซึ่งข้างๆ rostrum นะครับจะมีดวงตานะครับ1คู่นะครับ ซึ่งอยู่ซ้ายขวานะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ดวงตาหลุดไป1ข้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก1ข้างนะครับ ก็ดวงตาอีก1ข้างนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งบริเวณดวงตาเนี่ยจะมีก้านชูนะครับ ก้านชูดวงตาขึ้นมาด้วยครับ ซึ่งก้านชูตานะครับ จะมีชื่อเรียกว่า eye stalk นะครับผม จากนั้นลักษณะต่อไปนะครับ ก็คือบริเวณลำตัวนะครับ ซึ่งบริเวณลำตัวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นปล้องๆนะครับ ประมาณ6ปล้องครับ ซึ่งบริเวณปล้องที่6นะครับ จะมีการพัฒนากลายเป็นหางนะครับ เรียกว่า telson นะครับผม ซึ่งบริเวณปลายนะครับ แล้วก็ข้างๆของ telson นะครับ จะมีลักษณะเป็นแผ่นแผ่ออกมานะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของ uropod นะครับผม ครับผมซึ่งลักษณะต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหนวดนะครับ หนวดของกุ้งเนี่ยมีลักษณะยาวๆยาวๆนะครับ จะเรียกว่า antenna นะครับ ส่วนลักษณะที่เป็นหนวดอีกอันนึงนะครับ จะเป็นแง่งๆออกมานะครับ อันนี้จะเรียกว่า antennule นะครับผม ครับผมก็มาถึงขาเดินนะครับ กุ้งจะมีลักษณะขาเดิน2รูปแบบนะครับ คือ walking leg นะครับ walking leg คือขาเดินนะครับผมก็คือจะมีลักษณะเล็กๆนะครับ อยู่ทางส่วนหัวนะครับ มีประมาณ 5 คู่ครับ คู่แรกจะเป็นขาเดินปกตินะครับ แต่ว่าคู่ที่2นี้จะมีการพัฒนากลายไปเป็นก้ามนะครับ ซึ่งสามารถพบได้ในกุ้งเพศผู้นะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้มีทางร้านเขาได้มีการตัดทิ้งไปแล้วครับ ซึ่งผมจะแนบรูปประกอบให้นะครับผมก็ลักษณะของขาเดินนะครับ จะมีลักษณะแหลมนะครับ ซึ่งมีเอาไว้ยึดเกาะพื้นดินนะครับ เวลาเดิน ต่อมาก็จะเป็นขาอีกหนึ่งชนิดนะครับ ขาอีกหนึ่งชนิดนี้ครับจะอยู่บริเวณส่วนท้องของกุ้งนะครับ ซึ่งมีลักษณะเล็กๆนะครับ แล้วก็มีสำหรับไว้ว่ายน้ำนะครับผมหรือเรียกว่าขาว่ายน้ำครับ มีจำนวน 5 คู่ครับผม ครับผมซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับระยางที่2นะครับของขาคู่ที่2นะครับผมก็จะมีระยางยื่นออกมานะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของกุ้งเพศผู้นะครับผม ต่อมานะครับเราจะทำการผ่ากุ้งนะครับ เพื่อสังเกตลักษณะภายในครับผม อันดับแรกนะครับก็ตัดขาเดินนะครับผมแล้วก็ตัดขาว่ายน้ำครับ ตัดออกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะผ่าตัวกุ้งตั้งแต่ปากนะครับ ไปถึงเอนัสนะครับ หรือไปถึงทวารหนักนั่นเองครับ ครับผมเมื่อทำการผ่าเสร็จนะครับ เราจะสังเกตเห็นด้าน dorsal นะครับ หรือว่าด้านหลังของกุ้งนะครับ ซึ่งเรียกว่า dorsal ครับผม ครับผมตรงส่วนนี้นะครับจะเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะครับของกุ้งครับ ซึ่งระบบทางเดินอาหารนะครับจะสิ้นสุดนะครับที่ anus นะครับหรือทวารหนักนะครับ ครับผมซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของกินแกนนะครับของตัวกุ้งนะครับ ก็จะมีสมองนะครับอยู่บริเวณหัวด้วย ครับผมในส่วนของสีเหลืองๆส้มๆนะครับ จะเป็นลักษณะของมันกุ้งนะครับ ซึ่งมันกุ้งอันนี้นะครับคือมันกุ้งที่แตกแล้วนะครับ ก็เลยมีลักษณะเละนิดนึงนะครับ ครับผมซึ่งบริเวณนี้นะครับก็จะมีสมองของกุ้งนะครับ ที่เรียกว่า encephalon นะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายส่วนประกอบโครงสร้างของปูม้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเรียกว่า carapace ค่ะ เป็นกระดองทำหน้าที่ปกป้องโครงสร้างภายในและอวัยวะภายในนะคะ ไม่ให้สารพิษเข้ามา ตัวที่2นะคะจะเป็นตาค่ะ หรือเรียกว่า compound eyes ตัวที่3นะคะ มีชื่อว่า antennule หรือเรียกว่าหนวดค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวที่เราเห็นนะคะจะเป็นกล้ามโตนะคะ เรียกว่า cheliped ค่ะ จะมีหน้าที่ไว้ต่อสู้นะคะ และป้องกันตัวเอง ด้านล่างนะคะจะมี maxilla อยู่ข้างใต้นะคะ แล้วก็มีปากอยู่ด้านบนค่ะ maxilla นะคะจะมีหน้าที่เป็นที่รับอาหารนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวเท้าของน้องนะคะ เรียกว่า walking leg นะคะ มีทั้งหมด 6 ขา 3 คู่ค่ะ มีหน้าที่ไว้เดินค่ะ และอีก 2 ขานะคะ หรือ 1 คู่ มีชื่อว่า swimming leg ค่ะ จะใช้สำหรับว่ายน้ำ ต่อไปนะคะ น้องก็จะมีตัวเหงือกนะคะ ที่เป็นสองข้างเป็นแผง เป็นซี่ๆนะคะ จะมีหน้าที่คล้ายๆdigestive gland นะคะ แล้วก็น้องจะมี cartilage นะคะ เป็นกระดูกอ่อนนะคะ ที่เอาไว้ยึดข้อต่อ ทำหน้าที่เหมือนโครงสร้างในร่างกายมนุษย์เลยค่ะ ก็คือเอาไว้ยึดข้อต่อในร่างกายนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนประกอบโครงสร้างด้านในนะคะ ด้านในจะมีกระเพาะอาหารและลำไส้ปูม้าค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างลำไส้นะคะ จะมีเป็นตัวหัวใจที่อยู่ข้างล่างนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ผ่าออกมานะคะ เพราะว่าน้องจะเละนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่ติดกับกระดองนะคะ หรือเป็นดำๆที่เราชอบทานแบบว่ามันติดกับไข่ใช่ไหมคะ จะมีชื่อเรียกว่า digestive gland นะคะ ก็คือเป็นตัวที่ใช้ย่อยอาหารนะคะ เพราะว่าน้องมีเอนไซม์นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอวัยวะเพศผู้นะคะ เราก็จะสังเกตการรู้เพศของน้องได้เลยนะคะ เพราะว่าเพศอ่ะ มันจะมีตัวข้างล่าง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตัวผู้ค่ะ ลักษณะภายนอกของกุ้งก้างกราม สังเกตลักษณะจากบนเปลือกกุ้งบริเวณหัวส่วนด้านหน้า ใกล้กับเนาในตาที่มีหนามเล็กๆ ด้านละ2อัน จะมีกีค่อนข้างยาว มีลักษณะแบนราบหนาและนูน ตรงกลางโค้งแอ่นลงมา ส่วนปลายงอนขึ้น มีหนามคล้ายฟันเลื่อนทางด้านบนและด้านล่าง กุ้งก้ามกรามจะมีลักษณะพิเศษที่สัมพันธ์กับชื่อ คือเพศผู้นั้นจะมีขาเดินคู่ที่2ขนาดใหญ่ และขาวกว่าคู่อื่นๆ ซึ่งจะเรียกว่าก้าม ลักษณะภายนอกของปูม้าแบ่งออกเป็น3ส่วน คือจะมีส่วนของลำตัว ส่วนของอก และส่วนของท้อง ส่วนหัว กับอกจะอยู่ติดกัน มีกระดองหัวอยู่ทางด้านตอนบน ทางด้านข้างๆทั้งสองของกระดองเป็นรอยหยักคล้ายๆฟันเลื่อย ลักษณะเป็นหนามแหลมข้างละ9อัน ขามีทั้งหมด5คู่ คู่แรกเปลี่ยนแปลงไปเป็นก้ามมีลักษณะใหญ่ เพื่อใช้ป้องกันตัวและใช้จีบอาหาร ขาคู่ที่2ถึง4มีลักษณะ เล็ก ปลายแหลม ใช้เดิน ขาคู่สุดท้ายมี ตอนปลายมีลักษณะเป็นใบพายใช้ไว้ในการว่ายน้ำ ขนาดกระดองสามารถโตเต็มที่ได้ประมาณ 15-28 เซนติเมตร ปูม้าตัวผู้จะมีก้ามยาวเรียว มีสีฟ้าอ่อน และมีจุดขาวๆคล้ายการตกกะทั่วกระดอง และก้ามพื้นท้องเป็นสีขาว จานปิ้งเป็นรูปสามเหลี่ยม
ครับผมมาถึงลักษณะที่เหมือนกันนะครับของกุ้งก้ามกรามนะครับแล้วก็ปูม้านะครับกุ้งก้ามกรามแล้วก็ปูม้าเนี่ยจะมีระยางทั้งหมด5คู่นะครับซึ่งแต่ละคู่นะครับก็จะมี2ก้านนะครับผมส่วนท้ายนะครับจะมีระยางอีก8คู่นะครับตาประกอบของปูม้าแล้วก็กุ้งก้ามกรามเนี่ยจะมีก้านนะครับผม และขนนะครับจะมีขนที่แข็งทั่วลำตัวใช้ในการรับสัมผัสนะครับระบบสืบพันธุ์นะครับจะเป็นแบบแยกเพศกันนะครับและมีการปฏิสนธิภายในนะครับตัวอ่อนนะครับสามารถลอกคราบได้หลายครั้งนะครับจนกว่าจะเป็นตัวเต็มวัย ครับมาถึงลักษณะที่แตกต่างกันนะครับของกุ้งก้ามกรามแล้วก็ปูม้านะครับกุ้งก้ามกรามนะครับจะโตได้ถึง 20-45 กรัมต่อเดือนนะครับจะมีขาเดินนะครับ5คู่อยู่ที่บริเวณส่วนอกนะครับมีลักษณะยาวนะครับเป็นป้องๆและมีขาว่ายน้ำนะครับอีก5คู่อยู่บริเวณส่วนท้องนะครับและจะมีลักษณะบางนะฮะ กุ้งทะเลนะครับปลายขานะครับคู่ที่3นะฮะจะเปลี่ยนไปเป็นก้ามนะครับแต่ถ้าส่วนเป็นกุ้งน้ำจืดเนี่ยปลายขาคู่ที่2นะครับจะเปลี่ยนไปเป็นก้ามเช่นกันครับ กุ้งนะครับสามารถเคลื่อนที่เดินหน้าหรือว่าถอยหลังก็ได้นะครับและสามารถว่ายน้ำได้รวดเร็วมากนะครับถ้าเกิดมีการบุกรุกจากศัตรูหรือว่ามีการคุกคามนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่โดดเดี่ยวนะครับผมมีช่วงชีวิตประมาณ100ปีนะครับผมทั่วไปนะครับจะมีราคาแพงกว่าปูครับ ส่วนลักษณะนะครับของปูนะครับที่แตกต่างไปจากกุ้งนะครับ ก็คือขนาดของปูม้านะครับจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับ เพียงไม่กี่มิลหรือว่าจะมีขนาดใหญ่มากถึง 3 ฟุตเลยนะครับผมซึ่งขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับผมมีลักษณะลำตัวที่กว้างนะครับ มีกรงเล็บคู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็มีขาที่ไม่เท่ากันนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ปูตัวผู้นะครับจะมีกล้ามที่ใหญ่โต แล้วก็บริเวณส่วนท้องนะครับจะมีลักษณะแคบนะครับผม ในขณะที่นะครับตัวเมียนะครับจะมีกล้ามที่เล็กมากนะครับ แล้วก็ด้านท้องเนี่ยจะเป็นท้องกลมนะครับ ครับผมส่วนตาของปูนะครับจะอยู่ที่บริเวณส่วนปลายนะครับ มีหนวดนะครับ แล้วก็มีหางขนาดเล็กนะครับผม ลักษณะการเดินของปูนะครับ จะเดินไปทางด้านข้างนะครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตในสังคมนะครับ มีช่วงชีวิตอยู่ประมาณ 13 ปีครับผม โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยราคาของปูนะครับ อาจจะมีราคาแพงนะครับ แต่มักมีราคาไม่แพงในประเทศเขตร้อนครับผม